ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะขึ้นไปบริจาคของให้กับเด็กๆบนดอยนะคะ ที่บ้านปงผางนะคะ วันนี้เดี๋ยว แว้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นไป เตรียมพร้อมกันแล้วนะคะ ก็ ต้องแต่งตัวให้มันแบบรัดกุมแล้วก็อบอุ่นให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเยอะนิดนึงเพราะว่าข้างบนจะหนาวมากเลยค่ะ วันนี้ซ้อนเพื่อนอีทไปนะคะ คุณครูอีทของเรา อีทเป็นครูดอยนะคะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหมู่บ้านปงผาง เพื่อที่จะไปบริจาคเสื้อผ้าให้กับเด็กๆบนดอยค่ะ หมู่บ้านปงผางเป็นหมู่บ้านพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่อยู่สูงที่สุดบนดอยแถบนี้ค่ะ จากระยะทางแล้วที่นี่ไปจนถึงบ้านปงผางก็ประมาณ 10 กว่ากิโลค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นทัศนียภาพสองข้างทางค่ะ ในช่วงที่เดินทางเป็นหน้าแล้ง เพราะฉะนั้นต้นไม้ใบไม้ก็จะเป็นสีเหลือง เพราะว่าอากาศร้อนมากเลยค่ะ ตรงนี้ปอยชอบเรียกว่าทุ่งดูควายนะคะ ถ้ามาช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะเห็นต้นข้าวสีเขียวสวยมากๆเลยค่ะ
ให้รถคันหน้าไปก่อน ฝุ่น
เราก็จะหยุดเป็นระยะระยะนะคะ ต้องให้รถคันหน้าไปก่อนเพราะว่าฝุ่นมันตลบอบอวนมากๆเลยนะคะ อันนี้เราเหลืออีกประมาณกี่กิโลอะอีกกว่าที่จะถึง
ต่อไปนี้จะผ่านอีกหนึ่งหมู่บ้าน คือบ้านแม่สะแงะก่อน แล้วจากนั้นเราก็จะเข้าไปสู่บ้านหมู่บ้านปงผาง อันนี้ประมาณสัก
อ๋อ
4 กิโล 5 กิโลค่ะ
ประมาณอีกสัก4 กิโล5 กิโลเนาะ
แล้วก็จากหมู่บ้านสะแงะไปปงผางประมาณสัก 7 กิโล
โอ้โอเคโอเค ก็ทางก็จะประมาณนี้หมดเลยเนาะก็จะเป็นลูกรังแล้วก็มันจะค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ มัน แคบกว่านี้ไปเรื่อยๆ
อ๋อโอเคไป ตอนนี้เราถึงหมู่บ้านแม่สะแงะนะคะ เดี๋ยวต้องเดินทางต่อไปอีกกี่กิโลนะครูอีท
ประมาณ 6-7 กิโล
ประมาณ6 ถึง 7 กิโลนะคะ ครูอีทคะตรงนี้มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย ของกระทรวงพลังงานติดไว้ให้นานหรือยังคะ
ตั้งแต่ปี 60ที่นี่ชาวบ้านก็ต้องเสียค่าบำรุงเนาะ
ค่ะ
หน่วยละ 10 บาท
อืม
ก็จะใช้ได้พัดลม แล้วก็ทีวีที่วัตต์น้อยอย่างหน้าจอเล็กๆ 4 นิ้วอะไร
ก็คือหมายความว่าโซลาร์เซลล์ที่ขึ้นมาเนี่ย คือเอามาติดแล้วชาวบ้านก็ต้องจ่ายค่าไฟด้วยหน่วยละ10 บาท
ใช่ถ้าใครจะใช้
ถ้าใครจะใช้นะคะ ซึ่งตอนที่เราอยู่ข้างล่างอะนะคะ อยู่ข้างล่างเราใช้ของกฟผ.นะคะ มันก็จะอยู่หน่วยละ7 บาท โอ้โห ข้างบนนี่แพงกว่าตั้ง3 บาทเนาะ
ตอนนี้นะคะเราขับรถมาถึงร้านขายของชำประจำหมู่บ้านแม่สะแงะค่ะ ที่นี่ถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คของหมู่บ้านแม่สะแงะเลยก็ว่าได้นะคะ เราจะแวะดื่มน้ำกันสักครู่หนึ่งก่อนที่จะเดินทางกันต่อค่ะ
นี่ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะที่เขาดัดแปลงมาทำเป็น ตู้แช่นะคะ เป็นตู้เย็นนอนนะคะ น่ารักดีค่ะมีน้ำส้ม มีน้ำอัดลมต่างๆนะคะ แล้วก็มีนมไวตามิลไม่ใช่แลคตาซอยนะคะ
แวะพักหายเหนื่อยแล้วก็จะเดินทางกันต่อค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านปงผางกันแล้วนะคะ แต่ว่ามันผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ ด้วยความที่ว่า เมื่อวานเราได้ฝากเสื้อผ้าที่จะขึ้น มาแจกพี่ๆน้องๆ ขึ้นมาก่อนเมื่อวานนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ตามขึ้นมา ทีหลังนะคะ เพื่อที่จะมาแจก แต่ว่าสื่อสารกันผิดพลาดเล็กน้อยก็คือเขาเอาไปแบ่งไปแล้ว ติดต่อกันไม่ได้ไม่มีคลื่นโทรศัพท์นะคะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวกันแทนใช่ไหม
หิวไหมหิวไหม
กินก๋วยเตี๋ยวหิวไหมหรือว่ายังไง กินก๋วยเตี๋ยว
อุดหนุนเลย
วันนี้เราขึ้นมาแล้วเราก็จะมากินก๋วยเตี๋ยววันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะลงไป ข้างล่างกันนะคะ วันนี้ขึ้นมาแล้วก็มาชิมก๋วยเตี๋ยวนะคะของ
บ้านปงผาง
บ้านปงผาง
สูตรของที่นี่โดยเฉพาะ
สูตรของที่นี่โดยเฉพาะนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
ใช่ไหมเนี่ยมึงอะ อดโต๊ะเนาะ
ก็ชิมก๋วยเตี๋ยวบนดอยแล้วอร่อยมากเลยนะคะ อร่อยลูกชิ้นก็ลูกใหญ่ เพียงแค่ถ้วยละเท่าไหร่นะ20หรือว่า25นะ
มึงอะป่วยบ้านเหรออีก เท่าไหร่นะ25
ถ้วยละ25 บาทเท่านั้นนะคะ อร่อยค่ะ
ช่วงนี้ขอพักดื่มด่ำกับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวบนดอย พร้อมกับชมทัศนียภาพสวยๆของหมู่บ้านปงผางกันก่อนนะคะ
ก่อนที่เราจะได้เส้นฝ้ายมาเนี่ย เราก็จะทำการขึ้นเส้นยืน
อืม
ขึ้นเส้นยืนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนได้ปริมาณหรือว่าขนาดเท่าที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็จะพอจากนั้นเราก็จะเอามานั่งทอ
นี่เป็นกลุ่มทอผ้าอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ
เรามาเที่ยวกันที่กลุ่มทอผ้าบ้านปงผางค่ะ กลุ่มทอผ้ากะเหรี่ยงจะดูแลโดยกศน.อำเภอแม่ทาค่ะ โดยครูอีทจะเป็นผู้ประสานงานนำผ้ากี่เอวของชาวบ้านไปขาย เพื่อสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านค่ะ
ป้าเขียวทอผ้ามาเมินหรือยังเจ้า
มือแล้วเจ้า
ตั้งแต่เป็นสาวหรือยังเจ้า
เจ้า
โอ้เพราะฉะนั้นก็ต้องทองามขนาดเลยเนาะ <laughs> นี้เราจะไปที่ไหนกันนะคะครูอีท
ไปสสช
สสช
บ้านปง
บ้านปงผางนะคะ
ศูนย์การเรียนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านปง
โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรนะอีท
สสช
สสชบ้านปงผาง
ใช่ศูนย์การเรียนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง
นะคะ ศูนย์การเรียนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงนะคะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นข้างบนจะเป็นที่พักของครูดอยใช่ไหม
ใช่นี่บ้านครูดอยแต่นี่ก็เป็นโฮมสเตย์
โฮมสเตย์นี่ถ้ามีคนมาบริจาคของแล้วก็ลงไปไม่ได้เนาะ ก็คือแบบลำบากบางทีเข้ามาตอนเย็นอ่ะก็
เป็นที่ต้อนรับ
นอนได้เลย
ทุกหน่วยงานอ่ะ
เป็นที่ต้อนรับทุกหน่วยงานนะ วันนี้เรานอนไหม
นอนไหมล่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะเดินไปดูข้างบนกันนะคะ ค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะขับรถกลับกันแล้วนะคะทริปของเราถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาแจกของให้กับทุกๆคน แต่ก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์นะคะ เพราะว่าทุกคนก็ได้รับของที่จะนำบริจาคไปครบถ้วนสมบูรณ์เนาะใช่ไหมคะแม่เลี้ยงนุ้ยเราขึ้นมาก่อนเขาก็เลย
โดยใช้ ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ นี่แหละใช่ไหม
เพื่อชีวิตเฉย
เวลามันร้อนให้ผ้าห่ม
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะต้องขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของปอยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย